สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ตื่นมาตีสี่ มาหาเฮ็ดเวียกเรือนก่อนลูกสิตื่นเนาะค่ะ ก่อนอื่นแม่ลูกอ่อนก็ต้องเตรียมนมก่อน เตรียมใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้ให้ย่าเนาะค่ะ นมที่ปั๊มทั้งคืนนะคะก็เอามาผสมนะคะกับนมที่เรา อ่า คายเย็นนะคะ มื้อหนึ่งสิเตรียมไว้หกขวดค่ะพี่น้อง ปกติน้องสิกินมื้อละสามขวดนะคะช่วงเช้า แต่ว่าแม่ก็เอาเผื่อไว้เผื่อลูกหิวนะคะ เผื่อลูกบ่พอนะคะ น้ำนมแม่หลายนะคะพี่น้องคะ แม่ก็เตรียมไว้หลายขวดค่ะ ขวดละสี่ออนซ์นะคะ ขวดนมนี่แม่สิซื้อเผื่อใหญ่เลยค่ะพี่น้องคะ ซื้อขวดแปดออนซ์ไว้เลยค่ะ ขวดสี่ออนซ์คือน้องกิน อ่า หมดเร็วนะคะพี่น้องคะ ก็ต้องเติมให้เป็นขวดแปดออนซ์ไปเลยค่ะพี่น้อง สำหรับต่อไปเราก็สิมานึ่งข้าวค่ะพี่น้องคะ ตีสี่บ้านข้างข้างก็ยังบ่ตื่นเลยค่ะพี่น้อง เราก็มานึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนนะคะพี่น้องคะ ค่อยจะไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นนะคะ ไทเรือนก็ยังบ่มีผู้ใดตื่นนะคะพี่น้องคะ ปกติปู่เพิ่นสิไปกรีดยางนะคะ สงสัยช่วงนี้ยังบ่ถึงเวลากรีดยางนะคะ ก็เลยยังบ่ตื่นนะคะ แม่ลูกอ่อนก็สินึ่งข้าวไว้ก่อนค่ะ ย่าตื่นขึ้นมาย่าก็สิได้เฮ็ดกับข้าวนะคะ ก็สิได้กินข้าวเลยค่ะพี่น้อง ช่วงเช้าหนิงก็สิไปเฮ็ดงานเจ็ดโมงเช้าก็ต้องเตรียมคงเตรียมของไว้แต่เช้านะคะพี่น้องคะ ถ้าตื่นช้ากว่านี้ก็คือบ่ทันนะคะพี่น้องคะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ทัน เตรียมของให้ลูกบ่ทันนะคะ ทำความสะอาดเมี้ยนเรือนเมี้ยนซานบ่ทันนะคะพี่น้องคะ ก็ต้องตื่นแต่เช้าค่ะ ตรงที่ลูกจะมาเฮ็ดกิจกรรมนอนเล่นยามกลางวันค่ะพี่น้องคะ เราก็ต้องกวาดทำความสะอาดนะคะ ปัดฝุ่นปัดมดนะคะพี่น้องคะ เตรียมทำความสะอาดหม้องต่างต่างนะคะพี่น้องคะ เพื่อสิบ่ให้มันมากัดลูกเราเนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นแม่ลูกอ่อนนี่คือเมื่อยแรงค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าเราก็อดทนเนาะค่ะ เห็นลูกก็เซาเมื่อยแล้วค่ะพี่น้อง กวาดเสร็จแล้วนะคะพี่น้องคะ เราก็สิมาอุ่นนมให้ลูกเรานะคะ นำตารางเรือนต่างต่างนะคะ ต้องทำความสะอาดไฟเปิดบ่ได้ค่ะ เปลือง เปลืองไฟ <laughs> บ่แม่นดอกค่ะพี่น้องคะ มันเห็นหุ่งอยู่นะคะ แต่ในกล้องมันเป็นคือมืดมืดนะคะพี่น้องคะ กวาดทำความสะอาดนะคะ มันแปนเนื่องจากพวกแมงงงแมงงอดนะคะ สิบ่ได้มากัดลูกเราเนาะ ใส่ข้าวใส่ติบข้าวไว้แต่เช้านะคะพี่น้องคะ หอมขนาดค่ะพี่น้องคะ ได้ซี้นหลอดหรือว่าปลาแห้งกินกับนี่แซ่บขนาด ข้าวใหม่นี่มันสิหอม มันสิเหนียวดีนะคะ ใกล้สิแจ้งแล้วค่ะพี่น้องคะ มาล้างถ้วยล้างชามกันให้มันเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ ย่าตื่นขึ้นมาเลาสิได้เอาหลานเลยเนาะ เลาสิบ่มีเวลาเฮ็ดเวียก เราก็ต้องเฮ็ดเวียกก่อนนะคะพี่น้อง ถ้วยชามจานแก้วเรือนชานหยังตอนเช้าต้องให้มันเรียบร้อยค่ะ เราจั่งสิแต่งตัวไปเฮ็ดงานได้นะคะพี่น้องคะ อาหารการกินเดี๋ยวย่าสิเฮ็ดเอง เนื่องจากเราจับนั่นจับนี่ผิดพลาดมันอาจสิไปถูกลูกอาจสิแสบร้อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอาจสิผิดกรรมได้ค่ะพี่น้องคะ คนอีสานนี่สิถือในเรื่องการกินต่างต่างนะคะ ให้คะลำนะคะ ย้านผิดกรรมนะคะ หกโมงกว่าแล้วนะคะ เกือบเจ็ดโมง แม่ลูกอ่อนก็สิได้รีดผ้านะคะ เพื่อสิได้เตรียมของไปเฮ็ดงานนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวหนิงก็สิได้แต่งตัวไปเฮ็ดงานแล้วค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวเจอเจอกันคลิปใหม่นะคะ